ทรงเสยทุยกลางนะครับช่างใหญ่ใช้เทคนิคกรรไกรไล่ตั้งแต่ชั้นที่หนึ่งสองสามสี่นะครับไล่ขึ้นไป over comb cut ด้วยกรรไกรนะแล้วก็ตัดขวานหูไว้จอนนะครับไว้จอนประมาณสัก เกือบถึงกลางใบหูนะ อยู่ประมาณบนบนติ่งหูล่างนิดหนึ่งนะครับขวานหูนะครับแล้วก็ใช้ ปัตเตอร์เลียน clipper slice ด้วยรองหวีนะครับ over six comb cut นะแล้วก็ ใช้กรรไกรฟันปลาสับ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 ให้มันบางนะครับ เนื่องจากลูกค้าก่อนจะตัดมาเนี่ยมันเป็นหูบ๊อบนะ ช่างใหญ่ก็ยกทุยขึ้นนะครับคว้านหูซ้ายขวานะ ได้ยกโคนใส่โฟมสเปรย์สเปรย์ฝุ่นนะ ก็ เป็นชื่อทรงที่ดูแลง่ายข้างบนช่างใหญ่ เหลือความยาวข้างบนไว้สามนิ้วนะครับสามนิ้วนี่คือเส้นระดับนอกครับเส้นระดับนอก จะโค้ง
ยาวยาว ใช้แนวหวาน
ครับครับทางนู้นครับจ่ายกันทางนู้นเลย
ใจใจแล้ว
อ๋อขอบขอบคุณครับเชิญครับเชิญครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับอยากจะตัดผมทรงนี้นะครับทรงเสยทุยกลางสำรองจองคิวได้ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด ห้า หก สอง สาม สี่และศูนย์ หก สอง ห้า สี่ แปด สาม เก้า เก้า เก้านะช่างใหญ่รับสอนตัดผมชายผมหญิงนะครับตัวต่อตัวแล้วก็รับตัดผมตามคิวจองนะ สถาบันสอนผมอาจารย์ใหญ่หรือร้านกำเนิดซาลอนตั้งอยู่ปากซอยพหลโยธินห้าสิบสองตรงข้ามตลาดสดยิ่งเจริญเขตสายไหมกทมนะครับพรุ่งนี้ท่านใหญ่จะไปเป็นกรรมการตัดสิน ทรง Fast Fade Open งานมหกรรม ชิงแชมป์ผมนะครับ ฉลองครบรอบสิบปีกลุ่มตัดผมชายและหญิงจังหวัดนนทบุรีนะ ไปพบเจอช่างใหญ่ได้ที่นนทบุรีนะครับเซ็นทรัลเวสเกต ชั้นสี่ฮอนะครับเวลา เก้านาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกานะ วันนี้ขอลาไปก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
ตัดผมครับตัดผม ตัดผมครับตัดผม ตัดผมครับตัดผมทำไมถึงต้องตัดผม ผมมันคันผมมันแตกปลายผมมันยากไร้ผมมันคนกระจอกผมมันคนบ้านนอกผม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  ตัดผมครับตัดผม ตัดผมครับตัดผม เขาแล้วมันสาวไฮโซผมเด็กโกโลเล่นแต่ไฮโลโกปั่นบ้านนอกคอกนาที่กระทาหมาหลงบ้านทรงหมาแหงนแกนเล่นแกนละพินแคนบ้านนารับพระเจ้าลูกเขาโคนตกผมมาทับผมผมคนอีสานผมคนบ้านบ้านมาสั้นจิตใจ ตัดผมครับตัดผม ตัดผมครับตัดผม ผมคนเลี้ยงควายผมคนเลี้ยงวัวคุณแม่คงกลัวว่าจะไปไม่รอดผมรับมืดบอดเด่นยอดทางกินมีสินพอตัวแม่คุณคงกลัวนะไม่ชัวเงินทองนะแม่คุณขอร้องแม่คุณไม่ปลื้ม